มันก็เป็นทักษุยเนาะเป็นทักษะประจำตัว เป็นความเข้าใจในรูปแบบทางธรรมชาติที่เราสามารถ จัดการตัวเราเองได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพึ่งเขาหรือพึ่งใครหรือการกินทาฉีดอาบไม่ว่าจะด้วยกระบวนการใดๆถ้าจะพึ่งเขาเรื่องเดียวเลยครับก็คืออุบัติเหตุ ถ้าเคมีก็ระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาวนอกนั้นเราจัดการตัวเองก่อนล่วงหน้าก็คือการป้องกันนี่เองเพราะฉะนั้นเวลาเราจับจุดในการรักษาตัวเองได้ คือมันรู้หลักไม่กี่ตัว แน่นอนวัตถุดิบคือธาตุปรมัตถ์ เราคือนวัตกรรม ตัวเราเนี่ยนะครับเป็นเครื่องจักรกล ซูเปอร์เลยซูเปอร์เครื่องจักรกล แล้วเราก็เป็นนวัตกรอีก สำคัญว่าเราคุยกับใครเราถ่ายทอดองค์ความรู้ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดมาจากใคร เจียนก็ต้องบอกแอลมี่อวารอน ก็เพราะมีแอลมี่อวารอนเนี่ยแหละเจียนถึงได้สามารถถ่ายทอดมายังทุกคนทุกท่านได้แล้วทุกคนทุกท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้ตัวเราเองนะครับนวัตกรรมเราเองเนี่ยคือโรงงาน ก็คือย่อขยายตุ๊บตับแล้วก็บันทึก มันก็อยู่แค่นี้เองแล้วก็ใช้วัตถุดิบให้เกิดประโยชน์กับเราตัวเรา ต่อไปเราก็จัดการหุ้มกระดูกสายไฟเมน แล้วก็กระสวยกระสือมันก็อยู่แค่นี้ครับนอกนั้นเป็น display show ไม่มีอะไรที่จะสลับซับซ้อนไปมากกว่านี้แล้วนี่คือธรรมดามากยิ่งเข้าใจจะยิ่งธรรมดาแบบ แสนจะง่ายดายก็ค่อยๆล้างบอดไปแล้วกันโน้ตแล้วก็ล้างหุ้มกระดูกไปจัดการกระสวยกระสือให้เรียบร้อยเนี่ยแหละเข้าไปในกรสอสากนั่นแหละครับก็เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับเพศแม่นะครับฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากเอาไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติทางทนทานอ้อนเอออีกอันหนึ่งก็คือการเข้าสมิทาเจนก็เห็นด้วยนะไปเปิดคลิปทิ้งแล้วก็ฟังทิ้งฟังขว้าง จะได้เป็นอีกอารมณ์หนึ่งของการที่เราสามารถ เขาเรียกเล่นของหยาบไอตัวพวกคอรสอนเนี่ยมันเป็นของหยาบอีตัวสมิทาเป็นของละเอียด เมื่อการทำให้ดื้อกับ ดื้อกับทนหายไปแล้วก็เดินระบบ จะดูดหรือจะหยุดทีนี้เราก็ใช้กระบวนการสั่งการของนอนคอนเอาเองก็แล้วกันฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากเอาไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้นั่นอยู่ทำไมมาได้